เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆกับราคาเบาๆนะครับทำเลดีด้วยนะครับแปลงนี้อยู่ใกล้เมืองนะครับ ติดถนนด้านหน้าครับ ติดลาดยาง2เลนครับผม แล้วก็ยังมีเป็นเหมืองส่งน้ำด้วยนะครับ ด้านหลังก็ติดคลองด้วยนะครับผมรูปที่ดินสวยๆนะครับ ไม่ไกลจากถนนมาลัยแมนนะครับผมเหมาะสำหรับทำโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่ครับทำโรงงานหรือทำเกษตรก็ได้นะครับ มีน้ำผ่านตลอดทั้งปีนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เพียงไร่ละ 550,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับทำเลตรงนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ใกล้กับสถานที่สำคัญสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะครับผม อาทิเช่นห่างวัดหนองวันเปียงแค่ 8.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างถนนเส้นหลักมาลัยแมน 3.5 กิโล ห่างโรงเรียนการบินกำแพงแสนนครปฐมแค่ 8.9 กิโลเท่านั้นนะครับผม ห่างโรงพยาบาลโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมก็ระยะไล่เลี่ยกันนะครับ 8.9 กิโลนะครับ ห่างม.เกษตรแค่ 15 กิโลนะครับผม เป็นเขตติดต่อ 3 จังหวัดนะครับ กรุงเทพนนท์ปทุม แค่ 60 นาทีก็ถึงใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ หรือจะดูตำแหน่งพิกัดทำเลก็เปิดดู GPS ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใส่พิกัด GPS ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อท่านใดต้องการทราบพิกัดที่แน่นอนนะครับ ที่ดินทำเลดีนะครับผมราคาไม่แพงเอกสารสิทธิ์ครบถ้วนนะครับ ติดถนนลาดยางด้วยนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้าน้ำมีแน่นอนนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ